มันต้องใช้แรงเยอะไหมเวลารีดผ้า
มีเยอะ
เหรอ ทำไมเราต้องรีดผ้า
<laughs> ก็ให้มันเรียบเหรอวะ โอ้
รีดแล้วจะไปทำอะไรต่อ
ผ้าสวยๆผ้าตุ๋ยสวยๆเส้นใหญ่แบบนี้
หึ
ก็ต้องเอาไปตัดหมวก
อ๋ออันนี้คือรีดเก็บไว้เฉย
ใช่รีดเก็บไว้ซักเสร็จแล้วซักนุ่มเสร็จแล้ว
ๆอ๋อ
แล้วก็รีดเก็บไว้ พอจะเอาไปตัดหมวกก็
เอา
ออกมาใช้ได้เลย
แสดงว่าตอนนี้ ไม่มี <laughs> ไม่มีลูกค้าเลยเลยต้องรีดเก็บไว้ละ
งานมันเยอะออกกว่าทำไม่ทัน
<laughs> เอาละ เออสงสัยรีดเก็บไว้
มันทำไม่ทันไงมันต้องทำของเจ้า
อืม อ๋ออันนี้คือเรารีดเก็บสต็อกไว้ก่อน
ใช่ เพราะว่าเราซัก
ถ้าบอกงานเยอะทำไมไม่ไปทำอันที่มันด่วนกว่า
ฮะ
ทำไมไม่ไปทำอันที่มันด่วนกว่าล่ะ
เอ้า ก็
นะ
ดีกว่าปะผ้าไว้เฉยๆหรอวะ ผ้าซักเสร็จแล้วก็ต้องรีบเก็บไว้ อันนี้ละด่วน ปะไว้ทั่วทีบ
อ๋อคือเหมยเอาไปซัก
เสียดายผ้า
พอตากแห้งก็เลยรีบเอามารีดเก็บ
ก็รีบเก็บไว้แล้วก็
เพราะว่าถ้าไม่เก็บจะเกิดอะไรขึ้น
ทำให้เสร็จก็
ลูกชายลูกชายสุดที่รักจะเอาไป
ใช่
ละเลง
ลูกชายสุดที่รักก็จะเอาไปห่มเอาไปเล่น
อืม
เอาไปให้หมานอน
อืม เสียราคาหมด แล้วพื้นใหญ่ๆอย่างนี้รีดนานแค่ไหนกว่าจะเสร็จเนี่ย
เดี๋ยว เพราะว่าต้องมารีดผ้ากาวอีกทีหลังอันนี้รีดให้เรียบ เสร็จแล้ว
เสร็จละ เอาไปทำอะไรต่อเก็บไว้เฉย
ก็พับเก็บ ถามซ้ำไปซ้ำมา
ๆโอ้ สรุป ไม่มีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์สิ ประโยชน์คือ เนี่ย ลูกค้าได้เห็นผ้าสวย
อ๋อ
หายาก
มันสวยแล้วเหรอเนี่ย
สวยมาก
<laughs> เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยเออ
ทำอะไรก็สวย
เอาไปทำอะไรได้มั่งส่วนมาก
ส่วนมากก็ ตัดชุดไปแล้วอันนี้มันเหลือเศษ
อ๋อเอาไปทำเป็น
ก็คือมันทำเป็นชุดไม่ได้ก็ตัดหมวกก็ได้ตัดเสื้อ ตัวเล็กๆก็ได้
อืม โอ้ผ้ามีเยอะ
ผ้ามีเยอะ ที่ไม่ใช่ผ้าขาว